สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ทักทายพี่น้องชาวเพจ Facebook ทุกคนทุกท่านครับผม อยู่กับผมมงคลซาวด์ Studio นะครับ <coughs> วันนี้ก็ผมอยู่ที่หนองแปบนะครับหนองแปบบุรีรัมย์นะครับ สนามหนองแปบนะครับ วันนี้เรามีนัดกันครับผมรถแห่ประมาณ ยี่สิบ คันครับผม ตอนนี้ก็มาเจอรถอ่าแห่ทีมออดิโอนะครับ มหาสารคามโอ้ใช่ <laughs> โอ้ตัวจริงหล่อมากครับหล่อมากนะครับ จานสวัสดีครับ <laughs> ก่อนเข้างานครับพี่น้อง โอ้โห นี่ครับ โอ้ มีแต่เพลงลิขสิทธิ์เลย <laughs> โอ้โห นี่ครับ อันนี้เป็นอ่าทีมออดิโอหน่วยหน่วยหนึ่งใช่ไหม โอ้โห อาสวัสดีอีกรอบครับอาจารย์ อาจารย์หน่วยไหนนะครับ ของอาจารย์
หน่วยหนึ่ง
หน่วยหนึ่งเลยเนาะ ทีมออดิโอหน่วยหนึ่งครับพี่น้องนะครับ เขาเข้างานกี่โมงครับ
รอนักดนตรีอยู่
อ๋อรอนั่งตรี อ๋อรอ sound check ก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อืม อีกนานไหมครับนี่
แกว่าจะมาถึงบ่ายสองนะ
ประมาณบ่ายสอง
ครับอีกประมาณ
อ๋อเอาเข้างานกี่โมงครับ
เช็ค sound แล้วก็เข้าเลย
อ๋อ check sound แล้วเข้าเลยนะครับ โอ้โห นี่ครับ
เดี๋ยวเจอกันในงาน
ครับเดี๋ยวเจอกันในงาน อันนี้เอาเอาน้ำจิ้มไปฝากพี่น้องก่อนครับผม ใครที่จะมา เอฟ ซี ทีมออดิโอครับรีบมา <laughs> แน่นอนเลย
ลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยเพลงนี้
<laughs> แอบก่อนครับต้องแอบก่อน แน่นอนเลยครับ ในระบบห้อง power เขาอยู่ตรงไหนครับนี่ โอ้ ภายในครับภายในครับ ห้อง power อยู่ตรงไหนครับอาจารย์
cover ให้ดูไม่ได้ยังให้ดูไม่ได้
อ้าวให้ดูไม่ได้ใช่ไหม <laughs> นี่ครับต้องหมกต้องหมกครับผม อ๋อแต่ห้องเขาจะมีห้องอยู่ฝั่งนี้นะครับ ห้อง power นะครับ โห มีห้องแอร์ส่วนตัวเลยครับ เดี๋ยวประมาณบ่ายสองครับพี่น้องก็นั่งตรีรอนั่งตรีมา sound check นะครับ แล้วก็ จะเข้าไปที่สนามนะครับ สนามหนองแปบนะครับ ไม่ใช่สนามช้างนะครับพี่น้องงานนี้ โอ้โห ถือว่าเดินทางมาไกลเลยทีเดียวครับสำหรับรถแห่ทีมออดิโอนะครับ ก็มีรถแห่หลายคันมากครับวันนี้นะครับ ใครที่เป็น เอฟ ซี คันไหนก็ลอง อ่าเข้ามานะครับ เข้ามาดูได้ครับผม โอ้ เครื่องปั่นเขาเงียบกริบเลย แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ตอนนี้ก็รอนักดนตรี sound check ครับ ประมาณอ่าบ่ายสองครับผม ภายในสวยมากครับ อ่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย